ไม่เดี๋ยวขยับให้ก็ได้ นั่งนั่งลงพื้น
ข้างหลังเขาจะขยับข้างหน้าข้างหลัง
เดี๋ยวเวลาขยับเดี๋ยวเอาไปด้วย
ใจเย็น
ไม่เดี๋ยวขยับ
อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ปล่อยทิ้งเลยไลฟ์แล้วนะกล้องมีกล้องไลฟ์ทุกคนกล้องไลฟ์อยู่ตรงนี้นะ ฉันเตือนด้วยความหวังดีเผื่อใครจะอะไร
เสียงกูก่อนเลยเข้ากล้องอ่ะ
ไม่แล้วอยู่ระดับปากกันพอดีด้วย save เดี๋ยวถือไว้ก่อนถือไว้ให้ก่อน
ฮะ แรงมาก สวัสดีค่ะสามคนมาเร็วมาก
ก็หยิบไมค์ก่อนไม่มี
เสียงพลอยเปิ้ลถูกต้องค่ะคุณแหวน
ไม่มีอะไรเลย
เก็บแล้วเก็บนะ
เก็บไว้ก่อนแล้ว
โอ้ย11 คนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย หวังว่า
แนวนอน พี่เชษยังอยู่ปะหนูเก็บข้อกรอบไปแล้ว
อะไร
พี่เชษ มึงกรีดหนีกล้องหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ
ไม่น่ากรีดหรอก บ้าบอใครมานั่งกรีดตรงนี้ ใช่ไหมโอ้ โหเยอะแยะว่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย
แค่ชื่อคิดก็รู้ว่ามาหาหลานถูกต้องค่ะ วันนี้มาหาหลานนะคะ
มาหาคิงแมนค่ะทุกคน
มาหาคิงแมนค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าคิงแมนลงมา ทีหลังพี่สิงห์
หาทำโพสแล้วพี่หาทำโพสทวิตแล้ว มีหลายช่องมีบ้านด้วย
ถ้ามีการกรีดการ์ดอะไรกันเกิดขึ้นก็รบกวนด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะตกใจ
ซอฟเสียงค่ะ
<laughs> มือใหม่หัดไลฟ์
กล้องยังไม่ได้ใส่แหวน
มาแล้วปะมาแล้ว
มาแล้วน้องมาแล้ว
มาแล้วเหรอ อ่ะเริ่มโพสก่อน
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว ไหนอะ เสียงมาก่อนตัว
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เออคิงแมน เออ เออทุกคนรอแป๊บนึงนะคือเราไม่สามารถหันกล้องให้ได้
เสียงกรี๊ดเยอะกว่าเราอีก
เออคิงแมนลูก
ทักทายฝั่งนู้นด้วยทักทายฝั่งนู้นด้วยทักทายฝั่งนู้นด้วย
วันนี้ไม่ได้มาหาพวกเราเราทำงาน
เราเป็นคนดูแล โอ้ย
โอ๊ย
กลับมาลูก กลับมากลับมา
มีช่วยกันไหน
รักลูกมากมั้ง
ยิงแม่สวัสดีทุกคนก่อนครับเร็ว
สวัสดีครับ
แสดงว่าพลังใกล้หมดแล้วเสียงเบาเดี๋ยวต้องให้น้องไปนอน
ไม่ไม่
เอาไม่หันเลยสวัสดีครับ
โอ๊ย น่ารักมาก
อ่ะ ไปอยู่กลางวง
มาได้นะ
มาเลยมาเลย
มาเร็วมาเร็ว มาเอาของเล่นเร็ว
สวัสดี
มาเอาของเล่นเร็ว
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อ๋อน้องใช่เพราะคุณยายคุณย่า
คุณยายคุณย่า
สรุป สรรพนามของพวกคุณคืออะไรครับ
ยายาย แม่ไม่เอาอากงอาม่า
เจเจก็ได้นี่
อุ้ยเจ๊ดู
อ่ะโหหยุดเลยเหรอ
ดูอะไรดูอะไร
หยุดหยุด
ดูอะไรพูดออกมา
เจ๊ดูอ่อนเยาว์เกินไป
ด่วนเดี๋ยว
แสดงว่าถ้าเจเจไม่ได้
เฮ้ย พี่ก๊อฟ
เอาแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ๊ย
พี่ลิต้า
แม่ไปไหนอ่ะ อ๋อกินข้าวอ๋อโอเคครับ
เอาไม่มาอยู่กับเราต่อเหรอ
เขาไปกินข้าว
จะคิดสิ่งกินยัง
อะไรนะครับ
กินข้าวยัง
สิ่งกินยัง
ยัง ข้าวกับเย็นยังไม่ได้กิน อ๋อไม่ได้ถามพวกเรา
กินข้าวยังครับ
ใกล้ถึงเวลานอนแล้วไม่ใช่ต้องรีบกินข้าว
หนูไปโรงเรียนหนูไปโรงเรียนหนูมีเพื่อนบ้างยังลูก เพื่อนชื่ออะไรครับ
เออ
เออ คบกันอยู่แค่นี้
บี
วัน
กับผมว่าฟัง คบกันอยู่แค่นี้แหละ
น่ารัก
เออ
วันนี้ได้เจอโพก้าซังไหม
อะไรนะ
วันนี้ได้เจอโพก้าซังไหม
อ๋อใช่ผมก็สั่งเขามาวันเนี้ย
อ๋อ ใช่วันนี้เป็นจริง
ใช่เดินมาเอาหัวชนก่อนเลย ใช่ วันนี้ได้เจอโพก้าซังยังครับ แล้วโดนแกล้งหรือเปล่า
วันนี้จะไม่แกล้ง
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่
วันนี้ไม่แกล้งวันนี้ไม่แกล้ง
วันนี้ไม่แกล้ง
แกล้ง
เออสังสังน่ารัก
แล้วลูกผมไม่น่ารักหรอ
แล้วเราต้องเช็คก่อน ต่อไปเวลาเราชมใครน่ารักต้องทำแบบเขานะ
เออ โหถ้าจะเสียงสองเสียงสามขนาดนั้น
สุดเรียกเจเจ
เจเจ
ไม่ได้
ยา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 ย
อ้าว
อะไรนะครับ
ยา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 ย
ย่าย่ายายายใครอยู่ฝั่งย่าฝั่งยายฮะ อ๋อเอาพี่เขาบอกว่าเอาพี่สาวดีกว่า
พี่สาวเจเจ ต้องอยู่ระดับมัธยมตอนนี้
โอ้โห ก็เกินไป
บอกว่าอยู่ในระดับ บอกว่าอยู่ในระดับมัธยมเท่านั้นที่มองไปสอบตกหมดเลยนะฮะ
แรงมาก
เปิดประสบการณ์ใหม่ครับศิลปินโดนโห
มีไหมยังมีใครอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาอยู่ไหมฮะ
เอ้ยมีนะ
จบมาแล้วเป็น10 ปีอย่ายกนะครับ
เพิ่งเข้าโรงเรียนเมื่อวานเลย
เข้าโรงเรียนลูก อ๋อเรียนอีกรอบนึงมันไม่มีอะไรแก่เกินเรียนไง
ใช่การเรียน
เอ๊ะพลังบวกพลังลบหรือเปล่านะ โทษครับ อ๋อดูอยู่มัธยมจริงๆป่ะครับ
เจเจได้ครับ
โอ้โห
คุณเป็นเจเจเพียงคนเดียวในด้อมเราครับ ผมมอบตำแหน่งนี้ให้คุณ
สองมาตรฐานมาก
ก็เจเจต้องอยู่ในระดับ ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่ใน
ได้
ก็เจเจได้แหละพ่อก็อายุเยอะอะ
แต่ เราก็เป็นเจเจได้นะเพราะเราก็ศึกษากันอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้
เราเป็นเฮียไหม
อะไรนะ
เราเป็นเฮียเถอะ
เฮีย
เฮียนะ
เฮีย
ไม่ต้องเติมมันอายุนะไม่เติมไม่เติม
เธอจะมาเป็นเฮียอะไรเธอเป็นบูบูบีบี
อ่าครับ
เออ
เราจะเป็นหลายอย่างก็ได้หรอครับ
ไม่ได้ครับ
อะไรนะฮะ
ลองเรียก
ผมมีประสบการณ์ลูกพี่ลูกน้องผมเรียกเฮีย แล้วมันไม่เคยตกมันไม่ได้เคยจบด้วยคำว่าเฮียเลยอ่ะ
ครับ
มันคนละคนกัน
ทำแล้วจะให้อะไรผมเหรอครับ
เอออยากได้อะไรอ่ะ
อยากรู้มีข้อแลกเปลี่ยนนะ
อยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรอ่ะ
ขออะไรฟรีๆไม่ได้
อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้อะไร อยากได้อะไร ถ้าบอกว่าอยากได้ 1M มา space
อะไรนะ
ถ้าบอกว่าอยากได้ 1M มา space มากกว่า1 ชั่วโมง
คุณทำได้จริงหรือเปล่า
ขอโทษนะ ขอโทษนะอาทิตย์ที่แล้วไม่มี space แต่เกือบ700,000นะ
เอ
ที่บอกว่าคุณทำได้จริงเปล่าเราทำได้จริงไหม ทำได้โหชั่วโมงเดียวเอง
เออ
หายใจถูกก็ครบชั่วโมงแล้ว อะไรนะฮะ
เรียกเฮียก่อน
ฮะ
ผมเรียกเฮียแล้วคุณจะให้อะไรผม คุณจะให้อะไร
อยากได้อะไรอ่ะ อยากได้อะไร
เอาอะไรดี เดี๋ยวกระซิบให้เบาๆเลย
หมายถึงอะไรที่อยากได้เหรอ
เอาอะไรจากพวกเขาดี แลกกับคำว่าเฮียหนึ่งคำ
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เฮียแบบไม่ช็อตนะ ไม่เอาเจ้าเล่ห์
เฮียอยากได้อะไรครับ
ไปไม่เป็น
เอางี้ผมพูดแล้วคุณอยากให้อะไรผมคุณก็ให้มาแล้วกัน ใช่ไหมครับ
คิงแมนกำลังเพลินอยู่
มีทีมงานคุณด้วย ครับ
เฮ้ย
เอามาล้านหนึ่งผมเรียกเจียเจีย
ไม่เป็นไรไม่ได้อยากให้เรียกเราเกียรติเที่ย
ล้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ยอดนะฮะ
เงิน
บาทนะฮะ
โทษนะค่าเสาเท่าไหร่นะไม่จ่ายแล้วนะคะ
คุณขอมากไปนะครับเสียงที่ขาลอยมานะเมื่อกี้นะ
เลิกจ่ายเสาแล้วได้เลยนะ
เลิกจ่ายค่าเสาแล้วนะ
ผมบอกให้เรื่องตั้งนานแล้ว
โอ๊ย แรงอ่ะ
โอเค
เลิกจ่ายเสาแล้วได้เลยนะร้านนึง
ก็ที่อยากคุยเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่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 ไปเรื่องอื่นเลยค่ะ
ผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงเรื่องเสามานานแล้วนะ
ผ่าน
คุยเรื่องตังค์คุยกับคิงแมนดีกว่า
นี่เป็นไงนะ
ฝากให้น้องหน่อยค่ะ
งานไม่หลังๆมาอุตส่าห์ไม่คุยเรื่องเสา
ฝากไปให้คิงแมน
ไม่ดีดีกว่า มีสองนักแสดง ที่กำลังดังมากอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ
ใครมา
ขอเสียงดังๆให้ฟอสฮุกหน่อยฮะ
แย่มากใครบอก
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อ้าว
โอ้มาทำอะไรอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
โอ้บูมปะ
ผมฝากไมค์ไว้ด้วยนะฮะ มาหน่อยมาหน่อยเร็ว มา โทษนะ ผมอะสงสัยคุณเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้คุณลงมาถูกแล้วต้องให้คนมาเฝ้าด้วยเหรอฮะ
เออ
ลงมาคนเดียวไม่เป็น
โอ้ยอย่ายอม
เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิตคนเดียวไม่เป็นแล้ว อ๋อก็เลยต้องมีคนมาคอยเฝ้าแบบนี้
โอ้อย่ายอม
ขาดกันไม่ได้
เออ
โอ้ยอย่ายอม
โอ้อย่ายอมเอาอีก
อย่ายอม อย่ายอม
อย่าไปให้ไมค์มันนะ
อย่ายอม เฮ้ยน้องเยอะ
เออนะ จริงๆค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะ character
ฝากหน่อยค่ะ ฝากไปข้างหน้าฝากไปข้างหน้า
เหมือนใคร
โอ้โหไม่น่าถาม เหมือนกันอยู่นะ พี่คิดอยู่แล้ว พี่ถิงหน้าตา
เราอยู่คนละเรื่อง
ไม่บูมเราไปยืนนู่นบูมนี่ มานี่ก่อน เอ๊ะคุณผมเห็นคุณอยู่ในจอตอนนี้มันมีเรื่องอะไรเหรอครับ เรื่องอะไรละครนะ
ตีเลยตีเลย
หนู หนูลูกขอแข่งอันนึงได้ไหม ขอบคุณ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยบูมน่ารักมากเลยคิงแมนพี่บูมเล่นด้วย
ไม่จริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะคุณตามจังหวะ
คิงแม่ชอบ ไปไหนกันล่ะ
โอ้ยหน้าไม่จอย
เรื่องนะ อ๋อหยิบถูกอันหยิบถูกอัน คุณครับลูก
คุณครับ คุณครับไม่จริงๆแล้วอ่ะในเรื่อง The Ex Morning เนี่ย
ครับ
บูมก็เล่นด้วย
ใช่
ฮะ
ไม่ถูกแหละ เออ
เป็นตัวละครลับ
จริงๆ ใช่จริงๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นแฟนเต้ด้วย
ใช่ผมเป็นแฟนเต้ด้วย
ขอโทษนะถ้าบูมต้องเป็นแฟนเต้จะเอาบูมหนี
คุณเชื่อในสิ่งที่พี่พูดเหรอ ผมอยู่กองมาเกือบ40 คิวผมไม่เจอไอ้บูมเลย มันไปถ่ายกันตอนไหนฮะ อ๋อนั่นวันนั้นพี่ไม่มา
เออ
อ๋อพี่ไม่ว่างพี่ติดงาน อ๋อโอเค เล่นกับคิงแมนดีกว่าวะ
โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวเรามีไปด้วยกันอีกใช่ไหม ไปต่างประเทศไง อะไรนะ
บูบูวิบีไม่สนใจเลยอะเล่นคนเดียว
ก็ได้ เออไปด้วยกัน
แต่ว่าไม่ข้างๆพี่นะ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยอ่ะ
เออทำไมไม่ทำไมน่ารักแบบบูม
ก็น้องเป็นเด็กของจริงไงน้องวัยรุ่น
อะไรนะพี่
น้อง Gen
บูมน่ารักเรียบร้อยได้
น้อง Gen Z
อุ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเอาบูมเอาถุยอะไรวะเนี่ยเอาหมูคนเดิมกลับมาดีกว่า
อะไร ไม่
รู้เลย จะไม่มีพี่ใช่ไหม จะไม่มีพี่คราวหน้าใช่ไหม
น้องทำอะไร น้องเล่นคนเดียว
เนี่ยผมว่าทุกคนก็อยากรู้นะ
ว่า
ไอ้เบื้องหลังล่าสุดที่อู๋ตบยุงให้พี่อ่ะ
ใช่
ดีใจไหม
โอ้น้องเป็นห่วง น้องให้เกียรติไงใช่
บูมอย่าทำน้อง
แต่เราคุยไปแล้วปากก็เล่น
เออเอาดีคนไม่มองทางนี้เลย
เฮ้ยพี่ยุง
คุยกันไป
เดี๋ยวพี่ตกเอง
อะไรนะครับ คุยอยากเล่นเป็นไม่ดี
โอ้ย
อยากเห็น
โอ้ย
อูตบยุงให้พี่แบบชัด
อันนี้เรารักกันปะเนี่ย
โอ้ย
ๆหนูอย่าไปแกล้งน้อง
ดูมองหน้ามองบูม
หนูอย่าไปแกล้งน้องสิครับ
โอ้ยน่ารักโอ้ยหนูอ่ะ
อะไรพี่ ไม่ได้ตอบมาตรฐานเลย
แล้วเวลาพูดกับบูมพูดไง
ครับ
เออแล้วพูดกับพี่กินพูดไง
เฮ้ยเมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้มีแฟนคลับบอกว่า
ว่าไงครับ
ให้ผมอะเรียกคุณสิงโตว่า เฮีย
เฮียเฮ้ย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งคิดเรียกพี่สิงห์เรียกคิดบ้างเขาต้องเรียกว่าอะไร
หนู หนู
หนู
อย่า
ขอโทษนะ
เฮียกับหนูไง
คิดทำให้คิดทำสาววาย
ผิดตรงไหนอะเฮียกับหนู
ผมเหลือตัวแค่เนี้ย
3 ขวบ ก็ตัวแค่นี้
อ๋อคือคิดตัวเท่านี้มาตลอด
ใช่
ไม่โตขึ้นเลย โอเคอ่ะเรียกเลย
เนี่ยหนูไม่สนใจเลย
เฮียคริสครับ
เฮ้ย
ช็อตมาก
ไม่ได้นะพี่เรียกผมเฮียไม่ได้นะเดี๋ยวเขาไปตีกันต่อในทวิตเตอร์ ไม่ได้นะ
เย้มาก
เอาให้ถูกต้องนะ อ๋อโอเค whatever you want อ่ะลองเรียกหนูกับเฮียบ้างที่อยากได้ยินว่ะ
โอ๊ย
จริงๆหนูเรียกพี่คิดไปข้างบนแล้วว่าเรียกเฮียเมื่อกี้
ไม่เองไม่ได้เรียกเฮียธรรมดาเองเติมมาเลยด้วย
เฮียน
ดูหนังผีมา
เออ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะไปดูเป็นไง
ลองเรียกเขาเฮียบ้างเฮียครับ
โอ้โห
เฮียอูนะ
ตาเด็กมากโอ้ยน่ารัก
หนูเรียกดีๆสิครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งละ
เฮียคริส
โอเคมึงเป็นพวกปากแข็งเหมือนกู
วันหลังเราอย่าเรียกอะไรง่ายๆเราต้องต่อรองเราอยากได้เราต้องถามเขาก่อน
ต้องขอก่อนว่าแล้ว คุยอีพีหกหน่อยไหม
EP 6อยากได้อะไรใน EP 6
อยากให้อะไร
เขาบอกเขาอยากได้ชุดนี้ มีชุด อันนี้หมวกเดี๋ยวขอไปชุดก่อน
โอ้ยโอ้โหเออดีแบบเออมีผมไม่มีอู่ด้วยสบายใจแล้ว แต่ว่าถ้าวันนี้สเปซ1 ชั่วโมงจะให้อะไรพวกผมนะ มากกว่า1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 1 นาที
โอ้โห
โทษนะ
พูดได้นะฮะคุณตีนพี่หล่อพูดได้ครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมทุกดอกบอกรักแฟนคลับอะ
พูดได้ ได้ได้ อะไรนะ
เหลี่ยมทุกดอกบอกรักแฟนคลับ
เออทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ ผมอยู่ข้างทุกคนนะครับ
เออ โห
อย่าอยู่ข้างกูไปจ้ะ
ผมอยู่ข้างคนชนะ
เอางั้นพี่ต้องมาอยู่ข้างนี้แล้ว
อ้าว
ได้
เออ
บูมเลือกมา จะอยู่ข้างไหน อยู่นี่
บูมเซ่กูรับจบ
ไอ้บูมบอก
อุตส่าห์ยืนเงียบ
ไอ้บูมบอกกูอีกแล้วอยู่ข้างคิงแมน ไอ้นี่เล่นแบบ
โอ๊ยแต่คิงแมนเรื่องอาทิตย์อะ
ไอ้นี่เล่น เดี๋ยวอีกแป๊บนึงต้องไปอะไรลูก
โอ๊ย อ่ะ
อ๋ออย่าอยู่กับ
คิงแมนอยู่ข้างใครลูก
อยู่กับ
คิงแมนอยู่ข้าง
อย่าอยู่กับพ่อบัวครับ จริงๆอะไรนะ แต่พี่อู๋อย่าไปทำความรู้จักเขานะเขานิสัยไม่ค่อยดีนะรู้ป่ะลูก ออกได้เลยไม่ครบแล้ว
อย่าลืมนะครับว่าเจอ อูต้องเรียกลุงอู
ลุงอู๋ไหนลองเรียกลุงอู๋ดิ
ลุงอู่ อาอู่เหอะ อาอู่เหอะ
เป็นน้อง
น้าเหรอ
อา
อาเหรอ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ขึ้นไปข้างบนแล้วถ่ายรูปกันไหม
อ่ะ ขอคำถามหนึ่ง
อ้าวคำถามหนึ่ง
โปรโมทเสื้อหรือโปรโมทแฟนเหรอคะในไอจี
อะไรอ่ะ
เรามีไลฟ์ด้วยนะ
ฮะ
เอามา
ฮะอะไรนะ
ไปถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวเรามีไลฟ์
อ๋อโอเค
อะไร
เปลี่ยนเรื่องเก่งมาก โอ้ยน่ารัก
บูม ถึง
เออบูมคิดถึงจังเลย
บูมบูม
บูม
คิดถึง ต่อหน้าต่อตาพูดเบา
ออกไรนะ
ได้ยินกันทั้งด้อมมาเธอ
อุ้ย โทษค่ะทุกค นลืมหันกล้อง คิงแมนบังยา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 ยหมดเลยลูก เราอยู่ ตรงกลางอยู่แล้วนะ ใครสนุกสุด
นี่ไงข้ามาหัวใจกัน
ยิ้มไปก่อน
อ้าวยัง โทษนะ ทุกคนทุกคนทุกคน DX Morning EP 6 DX Morning EP 6
DX Morning EP 6เย้ รู้ยังไงสนุกสุด
ค่ะ น่ารักมากเลย ทุกคน
โอ๊ยโทษโทษโทษ
คิกแมนน่ารักมาก เอ้ย
พิส โอ๊ย เลี้ยงลูกสุดๆเลี้ยงลูกมาก โอ้ยน่ารักมาก
พาหมาไปเดินเล่น
อะไรนะ
พาหมาไปเดินเล่น
สบ้า ปิดไลฟ์ยังไงวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงไปแล้วทุกคน bye bye bye
bye bye จ้า เตรียมดูไลฟ์ GMM จ้า มัน save อะตรงนั้นมัน
ใช่ใช่ใช่